สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ จะมาตอบปัญหาเรื่องที่มี เอฟ ซี ถามเข้ามาว่า เขาตอนกิ่งละมุดแล้ว มันไม่ค่อยติดนะครับ หรือมันมันไม่ติดเลยนะครับ มันไม่ออกรากเลยครับ แล้วก็กิ่งก็ตายไปนะครับ โดยเฉพาะปัญหาที่จะเกิดในหน้าหนาวหน้าแล้งนะครับ หน้าร้อนนะครับ ที่ไม่มีน้ำฝนนะครับ หรือฤดูฝนก็อาจจะมีปัญหานะครับ เรื่องความชื้นสูงเกินไปนะครับ แต่วันนี้เราจะมาพูดถึงหน้าแล้งกับหน้าหนาวก่อนนะครับ ครับ เดี๋ยวมาดูปัญหากันเลยครับว่ามีอะไรบ้างครับ อันแรกเลยนะครับ ใน ตอนที่เราตอนกิ่งนะครับ ถ้าเราใช้น้ำยาเร่งราก อ่า เราอาจจะทาเยอะเกินไปครับ โดยเฉพาะน้ำยาเร่งรากที่เราทำเองครับ พวกที่มีส่วนผสมของพวกกะปินะครับ อย่างที่ผม คลิป ที่ผมเคยทำไว้นะครับ ถ้าเราทาเยอะเกินไปนะครับ มันก็จะ อ่าเค็มนะครับทำให้มัน ตายได้นะครับ หรือว่า เกิดจากนี่ครับปัญหาใหญ่ครับ ปัญหาหลักนะครับ ที่ ส่วนมากคนจะเจอนะครับ มาดูกัน ปัญหาคือ ตุ้มตอนแห้งนะครับ อันนี้ตอนไว้ประมาณหนึ่งเดือนแล้วครับ บางบางทีเขาจะมาเช็คดูนะครับ เช็คดูแล้วเราลดน้ำครับ แต่มันลดยากนะครับ บางทีก็ไม่ มันเข้า น้ำไม่เข้านะครับ บางคนเขาก็เอากระบอกฉีดยามาฉีดนะครับ แต่มันก็ยังเข้ายากอยู่นะครับ ยากเดี๋ยวเอามีดกันนะครับ นี่เลยครับปัญหาครับนี่ครับ ในระยะหนึ่งเดือนนะครับ หนึ่งเดือนที่เราตอนนะครับ ถ้าถ้าเรารัดถุงดีมันก็จะมีความชุ่มนะครับ อันนี้ชุ่มอยู่ครับ มีความชุ่มชื้นอยู่ครับ แต่ก็ยังจะไปทางแห้งมาก แล้วก็ตุ่มนะครับ ตุ่มนะครับกำลังเกิดตุ่มนะครับ เกิดตุ่มที่ รอจะออกรากนะครับแต่ช่วงที่กำลังจะออกรากนะครับ อ่า ตุ้มตอนเราจะแห้งนะครับ จะทำให้กิ่ง ตายนะครับ กิ่งขาดความชื้นนะครับ กิ่งจะตายนะครับ วิธีแก้ง่ายๆนะครับ ก็คือเรา เติมความชื้นให้กับตุ้มตอนนะครับ ถ้าเรารัดดีนะครับ รัด ถุงดีนะครับจะอยู่ได้ประมาณเดือนครับ เดือน สองเดือนก็ได้ครับ แต่ถ้าหน้าแล้งหน้าหนาวนี่ก็อยู่ได้ประมาณเดือนแล้วครับ ครับ เติมน้ำไปแล้วครับเนี่ย กดให้น้ำไหลออกมานะครับ เอาพอชุ่มนะครับ หน้านี้ก็หน้านี้ให้ช่วยให้ชุ่มมากหน่อยก็ได้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยว ความชื้นก็หายนะครับ เตรียมเชือก จริงๆเราอ่า ถ้าเราตอนหน้าหนาวหน้าแล้งนะครับ เราก็ผูกรัดอ่าตุ้มตอนไว้แบบที่ คลายเชือกได้ง่ายๆนะครับ นี่ครับ พอเราเติมความชื้นไปแล้วครับ เติมน้ำไปแล้วนะครับ แล้วก็มาหุ้มไว้เหมือนเดิมครับ นี่ก็เสร็จแล้วครับ ก็ จริงๆก็อยู่ได้เป็นเดือนแล้วครับ เราถึงมาเช็คอีกครั้งหนึ่งครับ เราก็มาเพิ่มความชื้นอีก การตอนละมุดนี่จะอยู่ประมาณ สองถึงสามเดือนนะครับ รากจะออกมานะครับ แล้วก็มาดูความชื้นเรื่อยๆนะครับ ถ้าช่วงที่รากออกมานี่ความชื้นขาดความชื้นนี่ตุ้มตอนแห้งนี่ กิ่งจะตายทันทีนะครับ นั่นคือปัญหาที่หลายๆคนเจอนะครับ แล้วก็วิธีเลือกกิ่งนะครับ เลือกกิ่งเราก็เลือกกิ่งแบบอย่าอ่อนมากนะครับอย่าอ่อนมากอย่าแก่มากเกินไปนะครับ มันจะออกง่ายครับ ความยาวก็ประมาณนี้ครับ ห้าสิบหกสิบเซนหรือแปดสิบเซนก็ได้ครับ นี่ผม ตอนแค่ประมาณห้าสิบหกสิบเซนครับ ปัญหานี้จะเจอมากในช่วง หน้า หนาวหน้าแล้งนะครับ ถ้าหน้าฝนก็จะเป็นความชื้นเกินนะครับ นี่ครับนี่ถุงนี้เดี๋ยวเราก็จะเติมหมดทุก ถุงเลยครับ เพราะว่าครบหนึ่งเดือนหมดแล้วครับบางบางถุงที่เรารัดดีนะครับ ความชื้นก็จะ เพียงพอนะครับ ถุงที่รัดไม่ดีความชื้นก็จะหายนะครับครับ แล้วก็มาดูเรื่อยๆครับ เติมประมาณ จะเติมความชื้นสักเดือนหนึ่งมาดูครั้งหนึ่งครับ ก็จะ เกิดเกือบทุก กิ่งเลยครับ ที่ทำมาครับ เกิดทุกกิ่งครับ แล้วอีกปัญหาหนึ่งครับ ที่เจอนะครับคือ เวลาเรา ขูดเนื้อเยื่อนะครับ หรือเรา ตรง คว้านตรงแผลนะครับ ถ้าเราจะตอนเลยนะครับ ในวันเดียวนะครับ เราต้องเช็ด ยางนะครับ ยางนี่ออกให้หมดนะครับ เช็ดยางออกให้หมดนะครับ อย่าให้มียางเหลือตรงขอบ ตรงรอยแผลนะครับ เพราะมันจะมาปิดกั้นการออกรากนะครับ หรือว่า เราจะทิ้งไว้เป็น อาทิตย์ถึงจะ คว้านไว้นะครับ คว้านไว้เป็นอาทิตย์ถึงจะมาตอนก็ได้นะครับ จะทำให้ยางมันแห้งมันหมดไปนะครับ แต่ผมจะตอนแบบ วันเดียวนะครับจบนะครับ คือ ใช้สำลีหรือผ้าชุบน้ำเช็ดยางออกนะครับ แล้วก็ ทิ้งให้แผลแห้งนะครับ แล้วมาตอนนะครับ นี่ก็จะช่วยให้ เกิดราก ได้ครับ เกือบทุกกิ่งครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มี เทคนิค เล็กๆน้อยๆนะครับ มาแชร์ให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่ สอบถามเข้ามาและที่ สนใจนะครับ ถ้าคิดว่าคลิปนี้นะครับ มีประโยชน์นะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์และกดติดตาม พร้อมกับกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ผมจะนำให้ท่าน ผู้ชมได้ดูกันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ